สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเย็นแบบนี้กันหน่อยนะครับพูดสักขนาดนี้แจ็คกรีลิชต้องยิงแล้วหรือเปล่านะครับผมโอ้โหก้าวจัดไปแล้วนะจ๊ะเป๊ปกูเดล่าครับท้าทายให้แจ็คกรีลิชเนี่ยยิงประตูให้มากขึ้นหน่อยนะครับยิงโชว์ให้หน่อยได้ไหมล่ะนะฮะโอ้โหมาฟังกันหน่อยนะครับอันนี้คือการท้าทายขุนแผนแจ็คนะฮะทางด้านของเป๊ปกูเดล่าครับท้าทายให้แจ็คกรีลิชเนี่ยให้ตั้งเป้าหมายในการทำประตูให้มากขึ้นเพื่อยกระดับเกมการเล่นของตัวเองขึ้นไปนะครับ เป๊ปเองครับก็ประทับใจกับผลงานของดาวเตะราคาหนึ่งร้อยล้านปอนด์อย่างแจ็คกรีลิชมากๆในฤดูกาลนี้นะครับโดยซีซั่นที่ผ่านมาในแข้งวัยยี่สิบเจ็ดปีมีฟอร์มที่ไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับ มาฟังคำพูดของเป๊ปกูเดล่าที่มีต่อขุนแผนแจ็คกันหน่อยเขาบอกว่า บางครั้งคนเราก็ต้องการเวลาเพื่อที่จะตระหนักว่าพวกเขาต้องทำอะไรซึ่งเราก็พอใจมากๆเกมที่แล้วและเกมก่อนหน้านี้กับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนน่ะที่เขาลงเล่นกับแมนยูด้วยเขาทำผลงานได้ดีนะ เขาจะไม่มีวันเป็นดาวซัลโวสูงสุดแต่นี่คือก้าวถัดไปคุณจะสามารถเรียนรู้ได้ หากคุณพูดว่าฉันจะก้าวไปอีกก้าวหนึ่งในอาชีพการค้าแข้งพยายามทำประตูแล้วก็แอสซิสต์นั่นคือเป้าหมายถัดไป เขาทำได้นะเขาสามารถพิสูจน์ในทุกอย่างที่เขาต้องการเขาดุดันมากขึ้นสำหรับไอ้ขุนแผนแจ็คกรีลิชเชื่อผมดิ โอ้โหอันนี้ก็คือคำพูดของเป๊ปกูเดล่าที่มีต่อแจ็คกรีลิชครับบอกว่ายิงประตูกันหน่อยนะครับพยายามยิงประตูให้มากขึ้นในระดับก้าวต่อไปของตัวเองนะขุนแผนแจ็คกรีลิชทุกคนก็มาตามดูกันหน่อยว่าแจ็คกรีลิชจะระเบิดประตูได้หรือเปล่านะครับคอมเมนต์ก็มาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม